เหตุใดมนุษย์จึงยังไม่ค้นพบอารยธรรมนอกโลก หรือจริง ๆ แล้วเป็นเพราะมนุษย์อาจถูกขังอยู่ในคุกอวกาศ เราพบว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เกิดและวิวัฒนาการบนโลกจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างเพื่อความอยู่รอด เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่ก้าวหน้าที่สุด มนุษย์จึงเหมาะสมกับการมีชีวิตอยู่บนโลกมากกว่า แต่จริง ๆ แล้วร่างกายของเราไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของโลก ในอาณาจักรสัตว์ส่วนใหญ่เดินด้วยสี่ขา นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลดผลกระทบของแรงโน้มถ่วงต่อร่างกาย แต่เราก็ยังเดินด้วยสองขา นอกจากนี้ยังทำให้มนุษย์เป็นสายพันธุ์เดียวในโลกที่ทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดหลัง นอกจากนี้การถูกแสงแดดเป็นเวลานาน สามารถทำร้ายผิวของเราได้ การคลอดบุตรตามธรรมชาติเป็นเรื่องยากมากสำหรับมนุษย์ ตามหลักฐานนี้ทิศทางวิวัฒนาการของมนุษย์ไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตบนโลก เหมือนมีคนมาจากที่อื่นมากกว่า สมมติว่ามนุษย์ถูกคุมขังอยู่ในคุกโลกเมื่อหลายล้านปีก่อน กายหยาบคือเครื่องพันธนาการเราไว้ ความปรารถนาของร่างกายควบคุมวิธีการกินของเรา หาอาหารและสืบพันธุ์ แม้ว่าสัตว์ต่างๆ ก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถตระหนักถึงความยากลำบากของชีวิตได้ สาเหตุที่เรายังไม่พบร่องรอยอารยธรรมนอกโลกเลย อาจเป็นเพราะรูปแบบชีวิตที่ก้าวหน้าที่สุดในจักรวาลดำรงอยู่ด้วยจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ จิตสำนึกเหล่านี้สามารถเดินทางได้อย่างอิสระในจักรวาล หากจิตสำนึกเหล่านี้ทำผิดพลาด เราอาจสูญเสียอิสรภาพไป และถูกกักขังมันไว้ในร่างกาย ด้วยวิธีนี้ร่างกายที่มีสติน้อยจะต้องทำงานหนักเพื่อความอยู่รอดภายใต้การควบคุมของกายหยาบคุณคิดว่ามีทฤษฎีเรือนจำโลกเป็นเรื่องจริงหรือไม่